สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องลำดับเรขาคณิตนะคะ Geometry Sequence นะคะ บทนิยามของลำดับเรขาคณิตนะคะ ลำดับเรขาคณิตคือลำดับที่มีผลหารนะคะ ซึ่งเกิดจากพจน์ที่ n บวกหนึ่งหารด้วยพจน์ที่ n นะคะ มีค่าคงตัว และค่าคงตัวในที่นี้นะคะ เรียกว่าอัตราส่วนร่วมนั่นเองค่ะ เราจะเขียนแทนสัญลักษณ์ของอัตราส่วนร่วมนะคะ โดยใช้ r เล็กนั่นเองนะคะ จากบทนิยามข้างต้นนะคะ จะได้ r เท่ากับ an บวกหนึ่งส่วนด้วย an นะคะ หรือเรียกได้ว่าพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้านั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสูตรแรกที่เด็กๆทุกคนจะต้องจำได้นะคะ นั่นคือ an บวกหนึ่งนะคะ ก็จะเท่ากับ an คูณ r เมื่อ n เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวกเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้มาดูรูปทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนะคะ เรากำหนดให้ เอ หนึ่ง นะคะ เป็นพจน์แรกของลำดับ r เป็นอัตราส่วนร่วมนะคะ ดังนั้นรูปทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนะคะ ก็จะได้ เอ หนึ่ง เป็นพจน์ที่หนึ่ง เอ หนึ่ง คูณ r นะคะ เป็นพจน์ที่สอง เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลังสอง อันนี้เป็นพจน์ที่สาม เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลังสาม เป็นพจน์ที่สี่นะคะ คูณแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง หรือเราเรียกว่าพจน์ที่ n นั่นเองค่ะ จากรูปทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนะคะ เราก็จะได้ เอ หนึ่ง เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลังศูนย์ หรือเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลังหนึ่งลบหนึ่ง นั่นเองค่ะ เอ สอง หรือพจน์ที่สองของเรานะคะ ก็จะได้เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลังหนึ่ง หรือเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลังสองลบหนึ่งนะคะ กระทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงพจน์ที่ n นะคะ ก็จะได้เป็น an เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง เราก็จะได้ออกมาเป็นสูตรของลำดับเรขาคณิตนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ถ้า r เท่ากับหนึ่ง จะได้ an เท่ากับ เอ หนึ่ง นั่นคือทุกพจน์ของลำดับนะคะ จะมีค่าเท่ากัน เรียกลำดับนี้ว่าค่าคงตัวนั่นเองค่ะ ในส่วนของนิยามนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนไปดูแบบฝึกทักษะที่สามนะคะ ในข้อแรกนะคะ จงหาอัตราส่วนร่วมของลำดับเรขาคณิตนะคะ ต้นชั่วโมงครูได้พูดในส่วนของการหาอัตราส่วนร่วมนะคะ โดยใช้สูตร r เท่ากับ a n บวกหนึ่งนะคะ ส่วนด้วย an หรือเรียกได้ว่าพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้านะคะ นักเรียนมาดูข้อแรกนะคะ ลำดับเรขาคณิตที่กำหนดให้ สอง สี่ แปด สิบหก นักเรียนจับคู่ไหนมาก็ได้นะคะ ก็จะได้ค่า r เท่ากันทุกพจน์เลยนะคะ อ่ะ สมมติอันนี้ครูเลือกเป็น สี่ หารสอง เห็นไหมคะ พจน์หลังหารด้วยพจน์หน้า นักเรียนก็จะได้อัตราส่วนร่วมในข้อที่หนึ่งเท่ากับสองนั่นเองค่ะ ในข้อที่สองนะคะลำดับเรขาคณิตที่กำหนดให้นะคะมี สิบแปด หก สอง สองส่วนสามนะคะนักเรียนสามารถเลือกตัวไหนมาก็ได้นะคะ อย่างเช่นข้อนี้สมมติ KruKae เลือกเป็น สองส่วนหกนะคะ สองส่วนหก สามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ นักเรียนก็จะได้อัตราส่วนร่วมในข้อที่สองคือ หนึ่งส่วนสาม นั่นเองค่ะ อ่า ต่อกันเลยนะคะในข้อที่สามนะคะ r เท่ากับลบ ศูนย์จุดแปด หารด้วยลบแปด แน่นอนค่ะ ลบหารลบก็จะได้บวกนะคะ ลบ ศูนย์จุดแปด หารแปด ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ r เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วยลบหนึ่งนะคะ บวกหารลบได้ลบนั่นเองค่ะ ก็จะได้ r เท่ากับลบหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ นักเรียนมาดูข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าเป็นการหาในรูปของเศษส่วนนะคะ สี่ส่วนสาม หารด้วย สองส่วนสาม การหารเศษส่วนนะคะ นักเรียนก็ต้องเปลี่ยนจากหารเป็นคูณและกับเศษเป็นส่วนนะคะ กับในตัวหลังนะคะ จากนั้น สาม ก็ตัดกันเหลือ หนึ่ง สอง ไปตัด สี่ เหลือ สอง ดังนั้นอัตราส่วนร่วมในข้อที่ห้าเท่ากับ สอง นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ อัตราส่วนร่วมนะคะ นักเรียนพอมองภาพออกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในครั้งหน้านะคะ ก็จะเป็นการหาสี่พจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตค่ะ